ยง
หม่อมฉันได้ข่าวอย่างนั้นมาจริงๆนะพะยะค่ะ
มาส่งเสียงขลม เขาว่านกเขา เจ้าคารม
หม่อมฉันได้ยิน
ชอบมาละเลงเล่นลิ้น ใคร ที่ว่าสวยแท้
เขาลือกันทั่วเลยพะยะค่ะ
ก็ ต้องแพ้ จินตรา
ตลาดแล้ว
ทั่วทั้งแคว้นแดนชวา ก็นับว่าเธอวิน ทั้งอาลาเดียฮินดู
ลือขนาดนั้นเลยพี่ค่ะ
ใครๆก็สู้ ไม่ได้ ทั้งทรงสวดลวดลาย แม้เธอเข้าใจดีดนิด
แสดงว่าบ่อย
แม่บุญสบาส่วนน้อย เปรียบเหมือนพลอยน้อยเม็ด แม่จินตราที่เด็ด น้ำหนึ่งเหมือนเพชร ในหิน จะเปรียบกับจินตรา ไกลกัน ดังฟ้า กับดิน
แสดงว่าไม่เชื่อหม่อมฉัน ว่าแม่บุษบานะสวยจริงๆพะยะค่ะ
จริงนะพี่สันตา จะเอาพลอยเนี่ยมาเปรียบเทียบกับเพชร มันห่างไกลกันนะ แม่จินตลาเนี่ยเปรียบเหมือนเพชรน้ำหนึ่งเชียวนะ
นี่พระองค์ แม่จินตลาน่ะก็เปรียบเหมือนเพชรน้ำหนึ่งของเมืองหมันหยาแต่มันก็บุบช้ำไปบ้างแล้วนะพี่ค่ะแต่แม่บุษบาสิเป็นเพชรน้ำงามที่ใสแจ๋วเลยนะพี่ค่ะ
จะเป็นไปได้อย่างไร ฉันเคยอยู่กันมาตั้งแต่เยาว์ธนสา เคยใกล้ชิดกันมา น้ำมูกก็เลอะน้ำตาก็กลัง
เหมือนเดิม
คนสวยคนงามก็ต้องจินตลาคนเดียวเท่านั้น
พระองค์ไอเราคนเราจะเกิดตอนเด็กๆมันก็ขี้มูกลาขี้ตากันหม่อมฉันตอนเด็กๆก็ขี้มูกไหลมือเช็ดยังกระเช็ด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 เนี่ย ก็โตขึ้นมายังดูหล่อเลยพี่คะ จริงไหมแม่ นั่นไงพระเสียงปรบมือพระองค์ไม่จินตลาก็เช่นเดียวกัน
เอาละเอาละเอาละ
เชื่อหม่อมฉัน
เราต้องจากหมันหยา ไปช่วยพระเจ้าอาทำสงคราม ถ้าฉะนั้น พี่สันตา
พะยะค่ะ
ไปสั่งสังคามลาตาให้จัดเตรียมทัพเอาไว้ อีกเจ็ดวันข้าพเจ้าถึงจะไป
โอ้ยพระองค์เจ็ดวันไม่ได้แล้วพะยะค่ะต้องไปเดี๋ยวนี้ ตอนนี้สังฆามราตาจัดทัพรอไว้
ห้าวันก็แล้วกันห้าวัน
ห้าวันก็ไม่ได้พะยะค่ะ
สามสามวันเป็นไงสามวัน
โอ้สามวันก็ไม่ไหวป่านนี้ทหารยืนรอกันเป็นลมตายไปแล้วพะยะค่ะตั้งสามร้อยแล้วเนี่ย
ต้องไป
ยังไงก็ต้องไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เลยพะยะค่ะเชื่อหม่อมฉัน
ต้องต้องไปลาจินตหราก่อนนะ
ไม่ต้องไปลาแล้วไปเลยพะยะค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ทำงั้นไม่ได้เลยต้องไปก่อน
หางั้นตามใจแต่แป๊บเดียวนะพะยะค่ะ ชั่วโมงเดียว
เสด็จจากแท่นสุวรรณเอิงเอิงเอยบรรจง
อย่าช้านะพะยะค่ะหม่อมฉันไปรอข้างหน้าก่อน
ไปสั่ง น้องนวลอนงเอิงเอิงเอยเสน่หา ละลาละลังด้วยคำสั่งเอิงเอยพระบิดา ต้องจำใจ จากลาเอิงเอยจอย